สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็ มาเล่น Minecraft ครับ แมปที่ผมเคยสร้างไว้นะครับ สร้างไว้นานมากนะครับ แบบนี้สร้างไว้นานมากเลยครับ นี่ก็คงจะเป็น ประตูปิดเองได้ครับโอ้โหสร้างกลไกไป นี่คือการตลาด นี่คือพวกหมาตาย เริ่มโกเลมตาย โอเคผมจะพาไปดู โอ้ย ช่างมัน ลงนี่แม่งเลย ผมพาไปดูที่ผมเคยสร้างไว้นะครับ อะไรวะ อะไรอ่ะโอ้ย ลืมไปมัน เคย เคยปลูกอันนี้ไว้ เกือบตายไปแล้ว ดูแกะผมครับแกะหลากสีนะครับ ตายตายตายมามา นี่คือแปลงแครอทของผมเองนะครับ อืม ว่า เป็นแครอทอันนี้ก็คงจะเป็น คอกหมูนะครับคอกหมู อันนี้คงจะเป็นคอกอะไรก็ไม่รู้ครับ อ๋อ มันเคยเป็นคอกไก่นะครับแต่ว่า จิ้งจอกมาฆ่าตายหมดแล้ว นี่ก็เป็นน้ำพุนะครับตรงนี้ก็เป็น หลุมศพหมาผมเองครับ ฝนตกแล้วประตูในเทิงสร้างยังไม่เสร็จเลยครับ ม้าผมมีสองตัวผมมีผมมีม้าด้วย นี่แปลงบีทรูทนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น มันฝรั่ง ข้าว โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปหา ผมจะพาไปดูหมู่บ้านนะครับ เจ้าหมามันจะมานั่งไป เรือข้าทำไม โอ้โห เรือของฉัน ตาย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  โรงเรียนน้อยนะครับตอนนี้ มาถึงหมู่บ้านมาที่เรียบร้อย โอเค เออผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่แบบว่า มีแต่ช่างครับมีแต่ช่างซ่อมครับ ช่างซ่อมของครับเนี่ยคือ โรงโรงของโรงของช่างครับ หนึ่งที่แล้วนะครับ Thank you แชมป์จะซื้อของมาให้กิน แล้วหนึ่งที่สองที่แล้วครับสองที่แล้ว ครับยังยังไม่พอครับ หุงแล้วครับผมหุงข้าวแล้ว สามที่ครับ สามที่แล้วเนาะ สามที่แล้ว แล้วก็อืมสี่ที่มั้งเนี่ย สี่ที่ครับ หมู่บ้านโรงซ่อมจริงๆครับมันเป็นโรงโรงซ่อม ซ่อมนี่ครับเพียบเลยครับ หมู่บ้านโรงซ่อมโรงซ่อมจริง ซีนี้ผมไม่ได้แจกครับเพราะว่าผมไม่รู้จริงๆว่าทุกคนจะเจอไหม เพราะว่าเป็นการเดินทางของผมเองนะครับ นี่ครับนี่ โห เพียบเลย โอเคอันนี้ก็เป็นหลุมศพไอรอนกอเลมนะครับ ที่ตายไป ในการแบบโจรมัน โจรมันบุกนะครับ เลดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ไม่รู้จะอัดอะไรนะครับ เดี๋ยวผมไปอัดวันบล็อกเลยนะครับ วันบล็อกของผมก็มันไม่เป็นแบบวันบล็อกของจริงๆมันเป็นวันบล็อกอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับคลิปนี้ก็ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมขอ ฝากกด <coughs> ไลค์ ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ดูครับ บ๊ายบาย